สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Life Up MoM ค่ะ ช่องที่มีมากกว่าการดูดวงค่ะ วันนี้คลิป pick card ของมัม มัมก็มาทำสองกองเหมือนเดิม <laughs> ช่วงนี้ก็เรียกว่าอยากทำบ้างไม่ทำบ้างแค่นั้นแหละเออนะ จะมาทำคลิปที่มีชื่อว่า สิ่งที่คุณหวังไว้จะได้หรือไม่ได้ เออ เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ตั้งความหวังเอาไว้ สิ่งที่คุณตั้งใจจะทำได้หรือไม่ได้ มีไพ่ให้เลือกด้วยกันอยู่สองกองค่ะ กองที่หนึ่งหรือกองที่สองค่ะ การอ่านก็เป็นการอ่านแบบ general reading เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ค่ะ เพราะเป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมเพื่อคนหมู่มาก และการทำคลิปนี้ มัมก็บอกทุกครั้งว่ามัมทำขึ้นเพื่อเป็นไกด์ไลน์ทำขึ้นเพื่ออยากให้ทุกคนได้นำเอาสิ่งที่ไพ่ให้คำแนะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะสุดท้ายท้ายที่สุด เราเท่านั้นแหละค่ะคือผู้รับผิดชอบชีวิตของพวกเราเองกันทุกคน แล้วการอ่านก็เป็นการอ่านสไตล์มัม มัมอ่านจากพลังงานหน้าไพ่อะไรที่ดีก็เก็บไว้ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปนะคะทุกคน เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูกันค่ะว่าสิ่งที่คุณหวังไว้นั้น คุณจะทำได้หรือไม่ได้ มาเริ่มกันเลย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง สิ่งที่คุณหวังไว้ คุณจะทำได้หรือไม่ได้ มา เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ คุณจะทำได้หรือไม่ได้นะ มาเราไปดู เราดูไปพร้อมเขา <laughs> เรา ดูกันไปพร้อมๆกัน เอ๊ะยังไงมา เราไปดูพร้อมๆกัน เออ เฮ้ย จะเรียงคำพูดสมองยังไม่ทำงานเลย <laughs> จะทำคลิปแต่สมองยังไม่ทำงาน สิ่งที่คุณหวังไว้จะได้หรือไม่ได้ มาดูกันค่ะ Opportunity ค่ะ Perfect Timing ค่ะ Yes ค่ะ ว้าว <laughs> สิ่งที่คุณหวังไว้ มันบอกเลยว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่รอโอกาสทองในชีวิต โอกาสของการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนวิถีชีวิต โอกาสของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง โอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรอคอยมันมาถึงแล้ว คุณกำลังได้รับโอกาสทองที่สุดในชีวิตของคุณ โอกาสเนี้ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้มันมาง่ายๆ คุณเฝ้ารอโอกาสเนี้ยมาสักพักหนึ่งแหละ เพราะว่ามี perfect timing มันหมายถึงจังหวะเวลาที่ใช่ จังหวะเวลาที่มันเป็นของคุณ การทำบุญใดๆ อย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่สะสมบุญ บุญนั้นก็จะไม่มีให้ละที่บุญก็จะไม่ส่งเสริมให้เรา ได้ในสิ่งที่เราได้ก็คือเราต้องสะสมวาสนาของเราก่อน เราต้องสะสมบุญบารมีของเราก่อน ก่อนที่เราจะได้รับโอกาสใดๆ เพราะฉะนั้นมัมบอกเลยว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งโอกาสทองที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มันถึงเวลาแล้ว คุณคือผู้ลงมือทำให้มันเกิดขึ้น คุณต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนที่เราจะได้รับโอกาสใดๆ มันต้องมาจากการที่เราเปิดใจกว้าง และยื่นมือสองข้างออกมาที่จะรับโอกาสนั้น ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะต้องรอให้เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณ การขอพรมันหมายถึงการตั้งสัจจะวาจา ว่าสิ่งที่เราต้องการเราจะทำมัน เราจะทำมันโดยที่มันโดยที่เราไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค การขอพรที่จะทำให้คุณได้รับพรนั้นโดยสำเร็จคุณต้องตั้งใจมั่นที่จะทำ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คุณเองก็รู้อยู่แล้วว่า คุณเองเป็นคนที่มีความฉลาดอยู่แล้วว่าการขอพรไม่ได้หมายความว่าคุณจะร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณจะนั่งเฉยๆ เพราะคุณเป็นคนที่ชอบที่จะไขว่คว้าโอกาส แต่หลายๆ ครั้งโอกาสที่คุณไขว่คว้ามันยังไม่ใช่จังหวะชีวิตของคุณ แต่ครั้งนี้มันคือสิ่งที่ใช่ โอกาสนี้จะมาก็เมื่อถึงเวลาเท่านั้น ไม่ใช่ทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของคุณในตอนนี้ มันจะเป็นโอกาสทองของคุณ มันจะมีโอกาสเดียวเท่านั้น หรือสองโอกาสเท่านั้น หรือสามโอกาสเท่านั้นที่เป็นของคุณจากสิบหรือยี่สิบหรือสามสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกคุณได้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่คือความตื่นเต้น คือความตื่นตัว คือหัวใจที่มันเต้นรัว คือความรู้สึกว่าขนลุกขนพองคุณนึกออกปะเหมือนเราได้รับ ในสิ่งที่เรารอคอย เหมือนความสำเร็จที่เราแบบตั้งใจรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ สิ่งที่คุณหวังคุณได้แน่นอน แต่คุณต้องสังเกตการตัวเองด้วยนะว่า สิ่งนั้นมันเป็นของคุณจริงๆหรือเปล่า หลายๆ ครั้งที่เขาบอกให้เราเชื่อตัวเอง เชื่อใจตัวเอง มัมบอกเลยว่าให้เราฟังตัวเองห้าสิบ แล้วลองมองไปข้างหน้าอีกห้าสิบ ลองดูณขณะปัจจุบันว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา อะไรคือโอกาส อะไรคือบททดสอบ อะไรคือความท้าทาย เชื่อใจตัวเองได้ แต่อย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหลายๆ ครั้งที่จิตวิญญาณของเราเอง มันก็สะสมประสบการณ์ สะสมความเชื่ออื่นๆมา จนทำให้เรารู้สึกว่านี่คือตัวเรา แต่มันก็ไม่ใช่ตัวเราเสียทีเดียว เราต้องให้โอกาสตัวเอง ได้พินิจพิจารณาให้ถ้วนถี่ อย่างที่พระพุทธองค์บอกว่า อย่าเชื่อครูบาอาจารย์ อย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น อย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน อย่าเชื่อแม้กระทั่งสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่สำหรับตัวเราเอง มาทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าคำแนะนำจากเทพเทวา เทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกล่องที่หนึ่งค่ะ มัมรู้สึกตื่นเต้นแทนคุณอะ <laughs> ไม่ เขาเรียกว่า ตื่นเต้นแทนคนที่เลือกกองที่หนึ่งอะเพราะมันคือแบบ มันคือจังหวะชีวิตที่ดีนะมัมบอกเลยนะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งหลังจากที่คุณผ่านอุปสรรคมาเยอะ มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะแบบว่ารู้สึกว่าทุกอย่างมันลงล็อกทุกอย่างมันแบบ เออว่ะมันได้ว่ะมัมบอกเลยว่าการลงมือทำเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดวงอ่ะอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ต่อให้เราลงมือทำแทบตาย ถ้ามันยังไม่ใช่ มันจะยังไม่ใช่ แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นของเราเชื่อมัมเถอะค่ะว่า ยังไงเสียสิ่งนั้นมันก็จะเป็นของเราอย่างแน่นอนเนาะ มาเรามาดูคำแนะนำกันค่ะว่า เทวดาประจำตัวเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณท่านอยากบอกอะไร นะ Nine of Summer ค่ะ Nine of Cup ค่ะ ว้าว Wishing Card ค่ะ Wish Wishes come true ค่ะ Dream fulfill a magical life a magical time of life คุณเห็นไหม คุณเห็นไหม เขาบอกเลยว่าวาสนามันมาหาคุณแล้ว สิ่งที่คุณตั้งใจบุญบารมีของคุณมันเต็มที่แล้ว พร้อมแล้วที่จะหนุนนำคุณ พร้อมแล้วที่จะนำทางคุณ พร้อมแล้วที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ Prince of Autumn ค่ะ Studious Responsibility Cheerful แล้วก็ Mischievous ค่ะ มันบอกเลยว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่ง นะ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณเนี่ย ความสำเร็จใดๆก็แล้วแต่เริ่มต้นที่การเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงตัวเอง Prince of Princess of Summer ก็คือ Page of Pentacle เราอยากได้ตังค์เราอยากเปลี่ยนงาน เราต้องรู้ก่อนว่างานที่เราจะเปลี่ยนมีลักษณะอย่างไร เราต้องมีคุณสมบัติอย่างไร เราต้องพัฒนาตัวเองอย่างไร เรายังต้องเรายังขาดอะไรอยู่ไหม ในสิ่งที่เราต้องการ การหาข้อมูล การเรียนรู้ การพัฒนา มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ Eight of Winter หรือ Eight of Swords เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญา เกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดที่ชัดเจน เกี่ยวข้องของกะกับการตัดสินใจที่เฉียบขาด เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกล่องที่หนึ่งสิ่งที่ท่านอยากจะแนะนำก็คือ จงเปิดหูเปิดตาให้กว้าง จงเรียนรู้สิ่งในสิ่งที่กำลังเข้ามา มันจะมีทั้งที่คุณวางแผนแล้วมันเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ เพราะ Page of Pentacle เนี่ย บางทีสิ่งที่คุณวางแผนไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่คุณวางแผน มันอาจจะมีบางแผนที่ต้องปรับเปลี่ยน ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงแก้ไข เพราะมันมาพร้อมกับการเรียนรู้ แต่มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงโอกาสเนี้ย มันจะทำให้คุณมั่นคงมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น เติมเต็มมากขึ้น และทำให้คุณนั้นรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น มันเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้เปลี่ยนตั้งแต่จิตวิญญาณของคุณ ทำให้จิตวิญญาณของคุณกลับมาเชื่อมั่น ทำให้คุณมีความฉลาดและมีความคิดที่ชัดเจน ทำให้ทำให้คุณเองรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะเปิดหูเปิดตาและซื่อสัตย์กับตัวเอง มันบอกเลยว่าสีเขียวคือหัวใจ สีฟ้าและสีน้ำเงินมันก็คือการที่คุณนั้นสื่อสาร คำพูดของคุณในช่วงนี้เป็นวาจาประกาศสิทธิ์ พูดสิ่งใดคิดสิ่งใดขอให้พูดและคิดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ แล้วบุญกุศลนั้นจะหนุนนำให้ทุกๆความปรารถนาของคุณเป็นไปในแบบที่คุณต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นมัมเป็นกำลังใจกับทุกคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ วันนี้ Life Up Mom ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ มาถึงคนที่เลือกกองที่สองค่ะ ก็คือรูปนี้นะคะ เรามาดูค่ะว่าสิ่งที่คุณหวังคุณจะทำได้หรือไม่ได้นะ มาดูกันค่ะว่าสิ่งที่คุณหวังไว้คุณจะทำได้หรือคุณจะทำไม่ได้ สิ่งที่คนที่เลือกกองที่สองหวังไว้จะทำได้หรือเปล่ามาดูกันค่ะ โอ้ออกมาสามใบเลยเฮ้ย ไพ่ใบแรกค่ะ Abundant ค่ะ ว้าว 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 Recovery ค่ะ ว้าว ว้าว และ Compromise ค่ะ โอเค มันบอกเลยว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ คุณจะทำได้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับตัวคุณเลย ขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยว่าคุณน่ะต้องการมันจริงๆหรือเปล่า เพราะชีวิตของคุณจริงๆแล้วอะ ไม่ว่าคุณจะหวังอะไรอ่ะ คุณมักจะได้ในสิ่งนั้นเสมอ จะไม่ค่อยมีคำว่าไม่ได้ในในในสารานุกรมของคุณ ในพจนานุกรมของคุณ คุณมักจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ายืดหยุ่นกับชีวิตอ่ะ ถ้าฉันยังไม่ได้ในตอนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตฉันจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองที่สองแล้วเนี่ย มันเหมือนกับคุณเองอะรู้จักที่จะผ่อนหนักผ่อนเบา รู้จักที่จะให้โอกาสตัวเอง บางทีสิ่งนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ของเรา แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่านี้ มันเหมือนกับการที่คุณรู้จักที่จะปรับปรุงแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และคุณก็มองเห็นว่าทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิต มันคือสิ่งที่คุณน่ะต้องต้องเจออะคือมันถ้าคุณถ้าคุณไม่ไม่มีทางเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับคุณรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณไม่ได้มา มันคือไม่ใช่ มันคือสิ่งที่มันไม่ใช่ของคุณ ไอ้สิ่งที่คุณได้มา มันคือของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะมีความรู้สึกว่า เติมเต็ม รู้สึกว่าตัวเองสมบูรณ์มากอะในช่วงเวลานี้ ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด เพียงแต่ว่าประสบการณ์สอนให้คุณรู้จักเติมเต็มตัวเอง ประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณเกิดมาพร้อมกับความขาดแคลน คุณเกิดมาพร้อมกับคำดูหมิ่น คำที่ทำให้คุณคิดลบ คุณเกิดมาพร้อมกับเขาเรียกว่าบทเรียนครั้งหนึ่งที่ต้องเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกดูแคลนตัวเอง ความรู้สึกไม่ได้เติมเต็มตัวเอง ความรู้สึกน้อยใจในวาสนาของตัวเอง และมันค่อยๆสอนให้คุณเรียนรู้ที่จะเติมเต็มตัวเอง กลับมาเป็นตัวเอง ในวันเนี้ยที่คุณนั่งอยู่ตรงเนี้ย เวลาที่คุณรู้สึกถึงชีวิตของคุณ คุณรู้เลยว่าชีวิตของคุณน่ะมันดีแค่ไหน มันมีความสุขแค่ไหน มันรู้สึกดีแค่ไหน บางครั้งบางทีไม่ต้องรวยล้นฟ้า เราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องแบบว่าลำบากลำบากขนาดนั้น เราไม่ต้องไปเจ็บปวดขนาดนั้น มันก็ดีแค่ไหนแล้ว คือคุณรู้จักที่จะเขาเรียกว่า เป็นคนที่มีทัศน ทัศนคติในการมองโลกในมุมที่กว้างขึ้น เพราะคุณผ่านมันมาก่อน เพราะคุณรู้จักที่จะ cover มัน recover ก็คือเหมือนกับเยียวยาตัวเอง คุณบาดแผลของคุณน่ะมันเยอะแยะนะ ในชีวิตอะบาดแผลจากคำพูด บาดแผลจากสิ่งที่คุณน่ะรู้สึกว่าไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ คุณพบเจอกับความผิดหวังมาเสมอ คุณพบเจอกับคำว่าต้องโดดเดี่ยวเดียวดายมาเสมอ แต่สิ่งเหล่านั้นมันเป็นบทเรียนที่สอนให้คุณรู้จักที่จะอยู่กับตัวเอง รู้จักที่จะยืนยืนหยัดเพื่อตัวเอง รู้จักที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวเอง รู้จักที่จะชั่งตวงวัด รู้จักที่จะชั่งมันเถอะ เออ เพราะฉะนั้นคำว่าได้หรือไม่ได้คุณไม่ได้สนใจมันสักเท่าไหร่ และชีวิตของคุณ คุณก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่ปะวะ เพราะฉะนั้นคำว่าไม่ได้มันอาจจะไม่ได้อยู่ในสารบบของคุณ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกผิดหวังขนาดนั้น คือแน่นอนเวลาที่เราไม่ได้อะมันก็เราก็ผิดหวังแหละ เราก็คับข้องใจแหละ แต่มันแค่แป๊บๆอะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเพราะคุณผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้ว คุณผ่านอะไรมามากมายแล้ว เพราะฉะนั้นมัมบอกเลยว่าคนที่เลือกกองที่สอง ได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ความคิดของคุณ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าบุญวาสนามันพาไปว่ะ ไม่ได้สนใจเลย เหมือนคุณรู้สึกว่าวันเนี้ย ในวันเนี้ยที่คุณนั่งมองชีวิตคนอื่น คุณจะเห็นว่า เอ้ย ทำไม ทำไมฉันรู้สึกแบบนี้ เอ้ย ทำไมฉันรู้สึกแบบ คือคุณมองแล้วคุณสังเกตมากกว่า สังเกตว่าอะไรคือสิ่งที่เราไม่มี แล้วทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราไม่มี ทั้งๆที่จริงๆแล้วเรามีสิ่งอื่นที่ดีกว่าเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับทุกวันเวลาที่มันผ่านไป มันเหมือนกับความคิดของคุณ ทัศนคติของคุณเนี่ย มันค่อยๆเติมเต็มคุณ มันค่อยๆฟื้นฟูจิตวิญญาณของคุณ มันค่อยๆทำให้คุณชั่งตวงวัดชีวิตที่คุณผ่านมาได้ดีขึ้น เนี่ยแหละค่ะ มันคือสิ่งที่มันรู้สึกว่าบางทีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจเรา แต่ทุกอย่างที่เกิดบนโลกใบนี้ มันก็ไม่มีอะไรบังเอิญหรอกคุณ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้คุณได้ฝ่าฟัน และทุกวันนี้คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มองว่าปัญหามันคือความท้าทาย ปัญหามันคือสิ่งที่ทำให้คุณเติบโต ทุกความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ มันจะทำให้คุณได้พบเจอกับความสนุก ไอ้ไม่ใช่ความสนุกดิ ความสุขและสงบที่มันมั่นคงในจิตวิญญาณของคุณมากกว่าเดิมนั่นเองนะ มาทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณ สิ่งที่เทพเทวาและเทวดาประจำตัวอยากจะบอกกับคุณคืออะไรนะ สิ่งที่เทพเทวาและเทวดาประจำตัวอยากจะบอกกับคุณคืออะไร Strength ค่ะ หนึ่งหนึ่ง ตอกย้ำความเป็นคุณมาก คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งจริงๆ เออ The grace and inner strength needed to overcome อะไรเนี่ย challenge the power of kindness and forgiveness time to confident how wonderful you are คุณเห็นไหม คุณเห็นไหม นะ ถ้าคุณจะเห็นนะ ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม แล้วก็มีสิงโตกับแกะ แกะเป็นตัวแทนของความอ่อน อ่อนนุ่ม อ่อนแอ เป็นตัวแทนของความอ่อนไหว แต่สิงโตเป็นตัวแทนของความเข้มแข็งและแข็งแกร่ง เป็นความ เขาเรียกว่าคุณรู้จักที่จะควบคุมจิตวิญญาณที่อ่อนไหวไปตามกิเลส ด้วยศักยภาพของอำนาจจิตที่คุณสามารถที่จะเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่เรียกว่า abundant ก็คือความสงบในจิต จิตวิญญาณของคุณ อำนาจแห่งจิตของคุณมันบอกเลยว่า ค่อนข้างเข้มแข็งและแข็งแกร่ง เป็นคนที่ฝึกจิตมา เป็นคนที่ฝึกใจมา เป็นคนที่บอกเลยว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงว่าคุณเองรู้ว่าถ้ามันใช่คือใช่ ถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่ เทเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะส่งสัญญาณถึงคุณผ่านตัวเลขซ้ำๆ หรือแม้กระทั่งคุณเองจะรู้ว่านี่คือสัญญาณ นี่ใช่หรือไม่ใช่ หลายๆ ครั้งที่คนที่เลือกกองที่สองเนี่ยจะเป็นคนที่มีจิตที่เข้มแข็งและเป็นคนที่มีเซนส์แรง เพราะฉะนั้นคุณจะค่อนข้างเชื่อในเซนส์ของตัวเอง เป็นคนที่เรียกว่าการเชื่อตัวเองอาจจะไม่ใช่เหมาะกับสำหรับคุณ เพราะคุณจะรู้ว่าเอ้ยควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่มันเหมือนกับว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยด้วยความที่คุณน่ะรู้จักตัวเองใช่ไหมคุณ คุณรู้จักทั้งด้านมืดและด้านสว่าง ด้านสว่างและด้านมืดของคุณเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันใช่หรือมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้น Ten of Winter ก็คือ Ten of Swords นะ มัมบอกเลยว่าคุณผ่านความเจ็บปวดมา อย่างที่มัมบอกว่าคุณผ่านความเจ็บปวดมา The resolution of difficulty and weight life of your shoulders the end of an edited or comprehensive นะ competency ไม่ใช่ comprehensive เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สองเนี่ย Ten of Swords เนี่ย มันหมายถึงการที่คุณสามารถที่จะเอาชนะ ไอ้ตัวที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี สิ่งที่มันฉุดรั้งคุณเอาไว้ ที่ผ่านมามันบอกแล้วชีวิตของคุณมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้น มันไม่ได้ดีเดย์ขนาดนั้น แต่ทุกๆประสบการณ์ ทุกๆอุปสรรค ทุกๆขวากหนาม มันสอนให้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่ง มันสอนให้คุณมีความมั่นคงในจิตวิญญาณ มันสอนให้จิตวิญญาณของคุณนั้นเติบโตอย่างสวยงาม คนเราทุกคนย่อมผ่านการเรียนรู้มาก่อน เทน เลขหนึ่งบวกศูนย์ก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณกำลังได้รับโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นกำลังให้ชีวิตใหม่กับคุณ ชีวิตที่คุณสามารถควบคุมได้ ชีวิตที่คุณสามารถทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นได้ ชีวิตที่สามารถที่จะเป็นไปในแบบที่คุณปรารถนาและต้องการได้ ชีวิตใหม่ของคุณ Eight of Spring หรือ Eight of Wands ชีวิตใหม่ของคุณ It is time to take action be fearless and happily press pursue your most treasured dreams amazing career opportunity เพราะฉะนั้นมันบอกเลยว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ย ได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อใจและเชื่อในจิตวิญญาณของคุณ คนที่เลือกกองที่สองสิ่งที่คุณผ่านมาอุปสรรคที่ผ่านมา คุณนักรบย่อมมีบาดแผลแต่บาดแผลเหล่านั้นมันคือบทเรียนที่คอยเตือนเราให้เราได้ทำเรียนรู้และแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด แล้วครั้งนี้คือโอกาสที่คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณปรารถนาและต้องการจริงๆ ลงมือทำในความฝัน ลงมือทำในความฝัน จงกล้าที่จะทำในสิ่งที่คุณฝัน และจงกล้าที่จะทำฝันใหญ่ของคุณให้เกิดขึ้นจริง โอกาสในการเปลี่ยนชีวิตด้วยมือคุณเอง ด้วยความรู้สึกคุณเอง คุณได้ยินไหมเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดใหม่ โอกาสเริ่มต้นใหม่ หนึ่ง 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 จักรวาล confirm คุณได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง และคำว่าไม่ได้จะไม่มีอยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไป เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับกำมือและสองมือของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นมัมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เลือกกล่องที่สองนะคะ วันนี้ Life Up Mom ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ